โอเคครับผมก็พบกับช่อง Boss Benzine นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวรถโคตรแรงครับ ไป รีวิวดิ ลูกชายครับอายุขวบกว่า นี่ไงรถบังคับบังคับได้ มันบังคับได้ บังคับได้ด้วย แล้วก็ ขี่อยู่ตรงนี้มันนี่ ขี่อยู่ตรงนี้ก็ได้มันจะมีคันเร่ง ให้เหยียบ เหยียบได้ นี่เหยียบได้ เอ๊ะพวงมาลัยนี่ดูพวงมาลัยดูพวงมาลัย ถอยได้ แม่งอืดเลยทีนี้ โอ้ ติดละ หนาเกิน คันนี้ก็เท่าไหร่นะ
3,000
3,000นะครับ ราคาก็ 3-4 พันนะครับ ประมาณนี้ครับ ใครอยากให้ลูกแบบ ขี่รถลุยดินลุยดินได้ด้วย แล้วก็ลุยปูน ก็คือดินแบบไม่นุ่มมากครับ ถ้านุ่มมากๆ มันก็ขี่ไม่ค่อยไปอ่ะ แต่ก็ขี่ได้อ่ะ ดินหนาๆอย่างนั้นนะ หนาๆอย่างนั้นนะมันจะไม่ค่อยได้ครับ ถ้าดินแบบ เนี่ยเริ่มถอยหลังไม่ได้แล้ว นุ่มไป ถ้าดินแข็งๆขี่ได้ แรง ชาร์จแบตในตัว ชาร์จไม่นานก็เต็มครับ ใช้เล่นได้นาน มี speed 3 speed นี่เลย นี่ speed นะครับ1 2 3นี่ เราก็เต็มแม่งไปเลย ขี่ไปเลยครับ บีบแตรหน่อย บีบแตรด้วยครับ เปิดเพลงได้ เสียบ USB ได้ โคตรเท่อะ วนแม่งแถวนี้แหละ ลุยดินได้ครับลุยดิน สภาพดินนี่ก็ ลุยได้เยอะนอกจากดินจะนุ่มๆแบบหนึบจริงๆนะครับถึงจะลุยไม่ได้ส่วนมากก็ลุยได้ตลอดแหละ มันเหมาะกับดินสุดยอดเลยขี่มันมากครับเนี่ย บังคับเองได้ โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับ นี่ถ่ายตรงนี้นี่ครับมันเสียบ USB ได้ด้วยเปิดเพลงได้ แล้วก็บีบแต่ เห็นไหมปิดเปิดตรงนี้ชาร์จแบตข้างล่าง เราสามารถ USB เปิดเพลงหมอลำก็ได้ครับลูกสตริงก็แล้วแต่ครับ ไปใกล้ๆหน่อย สามารถก็ลุยได้ครับ เนี่ยมันก็ยังขี่ได้อยู่ คุ้มครับคุ้มราคามาก ฟังเพลงไปขี่ไป เนี่ยฮะที่แข็งๆก็จะขี่ได้เร็วครับ มันก็ยังขี่ได้อยู่ปล่อยไปสัญญาณไกลครับน่าจะประมาณ ระยะก็40 เมตร30 เมตรได้ครับปกติ ไม่รู้ว่าได้ต่อไหมเล่นได้นานครับเล่นนานแล้วนี่ จนแบตอ่อนแล้ว น่าจะดินนุ่มอะตรงนี้ ดินไม่ไปแล้ว เฮ้ยได้อยู่ไหม ว่ามันเป็นดินนุ่ม ได้ไม่ได้ แรงไม่มีแล้ว อูจ้าอูจ้า แล้วมันบังคับ ควายควายควาย แล้วมันบังคับได้เด็กโตเด็กขี่ได้ครับ แบบบังคับเองได้มีถอยหลัง มี คันเร่งเหยียบ อยู่ตรงเท้าเลย คือไม่ต้องบังคับก็ได้ มีไฟหน้ารถครับไฟหน้ารถนะดูไฟหน้ารถหน่อย ไฟหน้ารถนี่กลางคืนจะเห็นชัด ใช่เราเปลืองแบตเราก็ปิดไปก่อนประมาณนั้น โคตรมันบอกเลยดูดิมันมากเลยสัส อย่างมันอ่ะ รูปไม่ค่อยหมดหรอกคุณหมดสุดแล้ว เจ้าคุณมองกล้องนี่เจ้าคุณ มองกล้องอ่ะเจ้าคุณมองกล้อง มองกล้องนะ มองกล้องดิ เนี่ย ซื้อมาหลายเดือนแล้วครับ เขามาถมที่หลังบ้านพอดีครับก็เลยมาพามาขี่เล่นทุกวัน เดี๋ยวมันติดดินแล้วเห็นไหมนี่ ถามว่าแรงไม่แรงครับขี่ถนนธรรมดานี่โคตรแรง อันนี้ขี่ดินจะอืดๆหน่อย เจ้าคุณเห็นควายไหม เจ้าคุณ ควาย นะ หันมาเลยไหมน่ะเรียกควายหันมาเลย ควาย หาควายไป ควาย ใช่ควายควาย ไปขี่ไปดูควาย ไป ไม่ไปแล้วเว้ย ถ้าไม่ลูกไม่นั่งครับ ลูกหนักก็ประมาณ10กว่าโลแล้ว ถ้าไม่มีลูกนั่งก็จะขี่มันมากครับ มันก็จะลุยได้กว่านี้ครับ ประมาณนั้นแหละ โอเคครับก็ ฝากติดตามช่องเลยนะครับ บ๊ายบาย